ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย คุณผู้ชมครับหลายคนเกิดมานี่ยังไม่เคยหน้าเรียวมาก่อนนะครับครับบางคนผมก็กลัวมีดไม่อยากจะให้หมอมาฉีดมาจิ้มหน้านะฮะแต่ว่า Diamond V Fit Mask ต้องบอกว่า work จริงๆ ครับแค่มาสทิ้งไว้ตรงหน้าเนี่ยภายใน 30 นาทีคุณจะเห็นผลภายในทันทีนะครับเรามาคุยกับเจ้าของเลยดีกว่า ครับนะครับของ Diamond V Fit Mask สวยมากด้วยนะ ใช่ครับขอนะฮะต้อนรับคุณมิ้นท์สุทธินีอรุณสวัสดิ์ครับมิ้นท์ครับ สวัสดีครับพี่มิ้นครับสวัสดีครับ เราได้ผมเคยเจอมิ้นท์ตอนที่เปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะตอนนั้นตื่นเต้นกันมากเพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่นำเข้ามาจากเกาหลีแครับต่กระแสตอบรับมันดีจริงๆเมื่อกี้ลองเข้าโฆษณาถามเลยบอกว่า คนที่ใช้เขาว่ายังไงบ้างนะก็หลายคนที่ใช้ก็ประทับใจมากชอบ ครับที่มันมีประสิทธิภาพเห็นผลทันทีนะคะ ครับหลายคนก็โทรกลับมาอยากจะซื้อ refill ไปใช้ต่อ ครับผม ให้เขาเล่าเองดีกว่านะ ได้ครับว่ามันดียังไงเพราะวู้ดดี้พูดเองอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับมิ้น ใช่คือ import มันจากเกาหลีเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแล้วยังไงต่อครับก็มันเป็นมาสก์นะคะ V-Fit เนี่ย Diamond V-Fit เนี่ยแหละสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะคะ มันเป็นมาสก์ที่ช่วยเผาผลาญไขมันแบบกระชับผลให้เห็นผลทันทีเลย แครับล้วครับก็บำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วย อืม ครับแล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยก็ดีมาก จริงๆแล้วมีกระแสมาจากต่างประเทศมาก่อนนะคะ ต่างประเทศได้รับความนิยมมากใช่ไหมฮะใช่ ครับค่ะทั้งอเมริกา แคนาดา แล้วก็ฮ่องกง ญี่ปุ่น เราจะดูได้เลยในถ้าเรา search ใน YouTube นะคะ จะมีบล็อกเกอร์หลายท่าน ครับรีวิวไว้อยู่แล้ว อ๋ บล็อกเกอร์อหลายท่านเนี่ยรีวิวกันเยอะจนกระทั่งถึงขั้นว่าทีมงานของพวกเราเองก็ได้มีโอกาสไป search ไปค้นหาดูแล้วก็ไปดูข้อมูลมาโอ้โหมีคนรีวิวกันเยอะแล้วก็ใช้กันเยอะที่ ครับเกาหลีเนี่ยเขาชอบกันมากและกลายเป็นเหมือนกับเทรนด์ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วครับผมสาวๆเกาหลีนี่เขาชอบขนาดไหนครับอ๋อ สาวๆเกาหลีนี่เขาชอบมาก They wanted you to ฮิตเรื่อง be like. หน้าวีจริงๆ ครับผม แล้ว คิดก็อีกเรื่องหน้าวีค่ะ ใช่ แล้วก็เขาเห็นเขาใช้ตัวนี้แล้วเขาชอบเพราะว่ามันเห็นผลทันทีเลย อ๋อ นีครับ่ซึ่งต้องบอกว่าทางรายการเราเนี่ยเมื่อก่อนปีใหม่เนี่ย ครับนะพี่ก็คือได้ทดลองแล้ว ครับ30 นาทีนะฮะ ครับเห็นผลเลยครับผมคือไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าโครงหน้าเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีไขมันตรงคางเยอะ ครับไงพี่พอเรามาร์คปุ๊บทิ้งไว้30 นาทีเนี่ยโอ้เห็นผลเลย เนี่ย นี่เรามาดูดีกว่าว่าเทคนิคคืออะไรเราดูภาพประกอบไปด้วยเดี๋ยวเรา ครับเริ่มต้นคลิปใหม่หน่อยดีกว่าเรา ฮะเริ่มใหม่เราจะได้ภาคไปด้วยดีไหมฮะ ดีครับเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นเลยนะฮะเดี๋ยว ฮะเราขอเพลงคลิปนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งตั้งแต่แรกสำหรับคุณผู้ชมจะได้เข้าใจอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะฮะให้มิ้นอธิบายไปด้วยว่ากระบวนการแรกของ ครับ Diamond V Fit Mask ก็คืออะไรครับอันดับแรกค่ะ คืออันดับแรกเลยก็คือเราต้องล้างหน้าให้สะอาดครับ ครับนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นมาสก์นะคะ ครับ แปะช่วงบริเวณคางกับ อืมแก้มนะคะ ครับแล้วก็ตรงลำคอ เพราะมันจะช่วยลด
บริเวณนี้นะคะ ครับ แล้ว อ๋อก็ใช้แถบสายรัดนาโนเนี่ยรัดจากคางขึ้นถึงศีรษะค่ะ ครับไม่จำเป็นต้องรัดมากนะแบบมากเกินไป ไม่ต้องแน่นเกิน ไม่ใช่ไปค่ะ แน่นจนหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย <chuckles> ใช่ใช่ครับผมค่ะ แค่นี้เองแค่ 30 นาที เราจะรู้สึกเลยว่ามันอุ่นขึ้น มัน ครับทำ ประสิทธิภาพอยู่นะคะ ครับ ครับผม แล้วทิ้งไว้ปุ๊บหน้าก็เลย V ทันทีใช่ อืมค่ะ คือบางคนเขาบอกว่าทิ้งไว้นานเกิน30นาทีได้ไหมได้ค่ะ ถึง 40 นาทีก็จะดีค่ะ แต่ถ้า อ๋อเกินไปมันจะเป็นยังไงก็จริงๆ ถ้านานเกินไปก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มค่ะ ครับ อือฮึถ้า 40 นาทีเราแนะนำมากที่สุดค่ะ แล้วถ้าไม่ถึง30นาทีอาจจะยังไม่เห็นผลใช ครับ่ ควรจะถึง 30 นาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ ครับผม นะ ปีใหม่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าแฟนๆรายการเนี่ยได้ไปกันเยอะมาก ใช่ครับใช่ไหมพี่ครับบางฮะคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหใช้แล้วมัน work จริง ใช่นะใช้แล้วมัน work มากแล้วติดต่อกลับมาบอกว่าอยากจะ refill อืมจริงๆมันมีจำหน่ายที่ไหนบ้างในตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อนก็ตอนนี้มีขายที่วัตสันค่ะ ครับ วัดสันนะครับส่วน refill เนี่ยจะต้องโทรมาที่ call center ของเราค่ะ ครับ ฮะถึงจะมีขาย นี่ หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะใช้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างบางคนอาจจะถามว่ามันอันตรายไหมสารต่างๆที่ใช้ใน Diamond V Fit Mask ครับนะวันนี้เราเลยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดไขมัน ครับนะครับมาการันตีเรื่องความปลอดภัยนะครับเช้าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเลยนะครับ ครับกับคุณหมออิฐที่ร่วมรายการกับเราแล้วในเช้านี้อรุณสวัสดิ์ครับหมออิฐ สวัสดีครับคุณหมออิฐสวัสดีครับหมออิฐครับครับนี่ หมออิฐผมถามนิดนึงนะว่า คนสงสัยเยอะมากว่า Diamond V Fit Mask เนี่ยถ้าถามนิดนึงว่า มัน เทคนิคของมันคืออะไร คืออืมกระบวนการของมันคืออะไรนะที่เป็นหมอ ปกติแล้วครับมันต้องกล่าวถึงเรื่องของเซลล์ไขมันก่อน ครับ ครับนะครับปกติแล้วเนี่ยใน ร่างกายของเราผิวหนังเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของตัวไขมันอยู่แล้ว ครับ ฮะนะครับซึ่งถ้าเราจินตนาการง่ายๆเซลล์ไขมันเราเหมือนลูกโป่งใส่น้ำ ไม่ต้อง อืมจินตนาการดูหน้าแจ็คได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับนี่คุณหมอครับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลูกโป่งใส่น้ำหมายความว่าถ้าเวลาพอเรากินอาหารหรือว่าเวลาที่เรามีการสะสมไข ครับมันปุ๊บเนี่ย ครับลูกโป่งมันจะตัวใหญ่ขึ้น อืม อ๋อนึกออกไหมฮะครับเวลาที่เรางดอาหารออกกำลังกายมันจะเป็นการเร่งการเผาผลาญแล้วก็ ครับทำให้ลูกโป่งมันตัวเล็กลง อืม ครับซึ่งปกติมนุษย์คนเราเนี่ยก็จะมีความสมดุลตรงนี้อยู่แล้วเป็น ครับปกติ ครับทีนี้ ตรงบริเวณตรงไหนที่มีการใช้งานของกล้ามเนื้อที่น้อยปริมาณการสะสมของไขมันก็จะมาก อืม อืมเพราะฉะนั้นในบริเวณของเหนียงตรงด้านล่าง ตรงด้าน ล่าง double chin อันนี้ไม่ตรงนี้ได้ใช้กล้ามเนื้อถูกมันมีปริมาณกล้ามเนื้อในการใช้งานที่น้อยกว่าบริเวณของใบหน้า อืมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อัตราการสะสมของไขมันบริเวณเหนียงมันเลยเยอะ โอ้ พอเวลาอ๋อเรายิ่งอายุเยอะขึ้นไขมันบริเวณตรงหน้าจะดูน้อยลงแต่ในทางตรงกันข้ามตรงเหนียงจะเพิ่มตัวขึ้น อืม นะครับเพราะฉะนั้นหลักในการรักษาในการทำ double chin ให้หายไปก็ ครับเลยมีมากมายหลายวิธี ครับ อืม Diamond V Fit เป็นวิธีหนึ่งในการใช้ตัวยาผสมกับการใช้ตัวรัด ครับมีส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณหมอโทษทีครับ ส่วนผสมมันจะมีด้วยกันประมาณ6ชนิดที่เป็น ครับหลักๆกันนะครับ
ตัวที่สำคัญจริงๆจะมีอยู่ 3 ตัวแรก ครับก็คือตัว Body Fit Body ครับ Slim แล้วก็ Adipolase ตัว Body Fit เนี่ยมีหน้าที่ในการทำให้พูดง่ายๆเหมือนทำให้เซลล์ลูกโป่งเนี่ยครับแตกตัวออก ครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่ลูกโป่งแตกตัวออกปุ๊บ ตัวไหนนะตัวไหนนะฮะ ตัว Body Fit Body Fit Body ใช่ Fit ครับผม Body Fit จะทำให้ลูกโป่งแตกตัวออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเซลล์ไขมันมันจึงถูกการ break down ออกโผล่ โผล่จบเลยจบเลย ซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการอัตราการซึมของตัวยาค่อยๆเข้าสู่ผิวหนังไปเรื่อยๆตามการ penetrate ของ ครับ ตัวยาไปเรื่อยๆ ครับครับผมเพราะฉะนั้น เวลาที่ต้องใช้จึงต้องมี timing ระยะเวลาในการรัดที่เหมาะสมเพื่อให้ ฮะเกิดการยาที่ซึมเข้าไป ไม่ใช่ว่า อืม15 นาทีก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ และหลังไหมจากนั้นตัว Adipo Slim ตัวที่ 2 ก็คือตัว ครับ Fat Burn ตัว ครับครับ Fat Burn เนี่ยเป็นเหมือนกับการ squeeze ให้เจ้าตัวลูกโป่งที่เรามีอยู่เนี่ยอืมมันเร่งการบีบตัวเร็ว อืมขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งเพิ่มการไหลเวียนโลหิตตรงบริเวณตรงนั้นนะครับเพราะ ฉะนั้น Adipo Slim ใช่เพราะฉะนั้นอัตราการเผาผลาญของมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ เนาะอันที่ 3 ก็คือตัว Adipolase Adipolase ใช่ Adipolase เนี่ยเป็นป้องกันการสะสมใหม่ของเจ้าตัวไขมัน ครับครับเพราะฉะนั้นอัตราการคงอยู่ของเจ้าตัวไขมันก็เลยน้อยลงอย่างต่อเนื่องนึกออกไหมฮะ ขอย้ำอีกครั้ง Adipolase หน้าที่ของมันก็คือ ป้องกันการสะสมการ สะสมใหม่ของไขมัน ครับ ป้องกันการสะสมใหม่ของ พูดไขมันง่ายๆหมายถึงว่า ไม่ให้ลูกโป่งมันน้ำไปเติมเข้าไปในลูกโป่งใหม่ ทีนี้ผมเห็นว่า ในสารเองก็จะมีโคคิวเทนด้วย โคคิวเทนจะเป็นในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ครับ ครับนะครับในส่วนของฟรุตามินก็เป็นวิตามินส่วนวิตามินอีก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนคกันเรับพราะเนื่องจากว่าเจ้าตัวสารสกัดที่มาจากประเทศเกาหลีตัวนี้ ครับ มันมีความระคายเคือง ครับ ครับได้ในบางคน เอ๋อืมพราะฉะนั้นอเนี่ย การนำส่วนผสมในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระมาผสมกันมัน ครับจึงลดการระคายเคืองลด irritation ของบริเวณผิวหนัง ครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นความ safety ในเรื่องของผิวหนังก็เลยมากขึ้น อืม เขาบอกว่า Diamond V Fit Mask นี่ตอนนี้ได้รับอย.จากทั้งในไทยเกาหลีด้วยแล้วก็ไทยแล้วเนี่ยการ ครับได้รับอย.นี่มันกระบวนการนี่มันยากไหม ยากมาก ยากมาก ในส่วนของทางประเทศเกาหลีแล้วของประเทศเกาหลีเนี่ยยิ่งยากอยู่แล้วเราก็รู้อยู่เพราะว่าเขาจะต้องดูในเรื่องของส่วนผสมเนี่ยหลายอย่าง ครับว่ามันมีฤทธิ์ของการ irritation ไหมต้องผ่านงานวิจัยแล้วกี่ตัวนะ ครับ ครับครับซึ่ง ตรงนี้เราผ่านงานวิจัยกันค่อนข้างเยอะมาก ครับนะครับ คุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึง Diamond V Fit Mask ครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เราพูดตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ฮะและคนให้ความสนใจเยอะมากเพราะตอนนี้สาวๆทั้งเกาหลีและไทยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปฉีดโบท็อกซ์ อืมไปเหลาหน้าไปเจ็บตัวอีกต่อไปตามคลินิกต่างๆว่าง่ายมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวคุณไม่ต้องเดินทางไปทำหน้าที่คลินิกอีกแล้ว ฮะและหน้าคุณจะเรียวที่สุด ครอบครัวญาติพี่น้องของเราเองได้มีโอกาสใช้แล้วก็บอกผมว่าอยากได้บ้าง ใช่ Diamond V Fit Mask นะฮะเรา จัดสรรให้คุณเลยฮะเพราะบางทีคุณต้องเดินทางไปซื้อตามสถานที่ต่างๆมันอาจจะต้องเสียเวลาแค่ดูรายการเราในเช้าวันนี้มีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นเรียบร้อย ครับ
021054120 คุณสามารถโทรไปสั่งซื้อได้เลย บอกให้เลยนะฮะว่าบางคนเวลาโทรไปอาจจะถามเยอะมาก ชีวิตเนี่ยอย่ารอครับไม่ต้อง ครับถามเยอะ เราลองใช้ดูเลย ลองใช้เลยแล้วเราครับจะได้เห็นผลลัพธ์แต่โปรโมชั่นมีด้วยใช่ไหมครับวันนี้ จัดหน่อยใช่ครับมียังค่ะ จัดมาไงเอ่ยคือปกติแล้ว 1 กล่องเนี่ยราคา 2,150 บาท แต่ตอนนี้เหลือเพียง 1,790 บาทค่ะ แต่ ครับถ้าซื้อ 2 กล่องนะคะ จะเหลือเพียง 2,990 บาท แต่ยังไม่พอนะคะ เราแถม refill mask 5 ครับแผ่น ให้ฟรีอีกมูลค่า 1,500 บาทค่ะ โอ้โห ครับเยี่ยมเลยครับผม ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกล่องปกติราคา 2,150 บาท ซื้อตอนนี้นะครับเหลือเพียง ครับ1,790 นะครับซื้อ 2 กล่อง อันนี้คุ้มมาก ฮะ2,990 แถมฟรี refill refill mask 5 แผ่นมูลค่า 1,500 ผมว่าซื้อ 2 กล่องเลยดีกว่า ครับใช่ อันนี้ที่คุ้มที่สุดนะย้ำอีกครั้งตอนนี้โทรไปเลยหมายเลขนี้นะครับ 02-105-4120 โทรได้ตลอดทั้งวันไหมครับมิ้นโทรได้ตลอดเลยค่ะ โทรได้ตลอดทั้งวันนะ 02-105-4120 คุณหมอไม่ต้องใช้แล้ว คุณหมอเลียวเพราะว่าหน้าแล้ววีมาก หมอหน้าหมอวีมาก ใช้ประจำหรือแอบใช้อยู่ที่บ้าน แอบผมบอกคุณผู้ชมสารภาพเลยว่า ครับผมช่วงปีใหม่เฮะนี่ยตอนที่จัดงานเขาดาวเนี่ยหลุดดื่มไปนิดนึง ฮะแล้วตื่นมาหน้าผ่อง อืม โชคดีมาก ที่บ้านมีแต่มันมี นี่พิษบ้านมีหลายกล่องผมอะใช้แค่วันเว้นวัน ครับผม แล้วก็กลับมาทันจัดรายการนี้วันที่4แต่แคบหน้าสิกล้องไหนกล้องนี้เนี่ย ครับเห็นนี่ไหม นี่ตัว V ไหม มันเลียวเลยพี่มันเลียวแล้วก็ถ้า ไม่อใช้ติดต่อกันเนี่ยก็จะเลียวเลยยากจะบอกเลย ครับว่าเพราะ Diamond V Fit Mask ผู้ชายก็ใช้ได้นะ ฮะผู้ชายหลายคนน่าจะผ่อง ครับแต่คุณลองใช้ดูนะเวลาคุณใช้ Diamond V Fit Mask ช่วงแรกมันจะอุ่นๆแต่ผมชอบมาก ครับมันจะอุ่น ปุ๊บพอถอดปุ๊บมันจะ V เลยใช้วันเว้นวันจะ work เหมือนกันนะใช่ บางค่ะจะ คนใช้ work ทุกที่สุด วันผมไม่แนะนำว่ามันต้องถี่ขนาดนั้นแต่แล้วแต่คุณ เออถ้าคุณจิตหน่อยใช้ทุกวันก็แล้วแต่บางคนใช้เช้ากลางวันเย็นเลยครับหมอ <laughs> นั่งอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่าไปห่วงว่าเจ้านายจะว่าคุณอย่างที่ ใช Woody World เนี่่ยเราให้เขาติดไว้ทั้งวันได้ ครับผม เขาบอกว่าเราบอกว่าในเมื่อสาวๆเกาหลีทำได้คุณก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน ถูกต้องครับเช้าวันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าเราตื่นมาคุยจะเสนอแต่นวัตกรรมสังเกตว่าครึ่งปีที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่นวัตกรรมเราไม่อยากมานำเสนอเพราะอะไรชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยน ครับ แต่ Diamond V Fit Mask เนี่ยมัน work มากเราเลย ครับขอย้ำนะครับว่าคุณสามารถโทรได้เลย 02 105 4120 แจ็คเนี่ยยังไม่ใช้สักที ผมเนี่ยจะขอของขวัญปีใหม่เขาจะได้ไหมครับพี่ขอพี่ได้เลยทิพย์สิค่ะ ขอเดี๋ยวจัดกล่องนึงนะไป เดี๋ยว พี่ทิพย์ให้ไปลอง <laughs> คุณจ่ายเลยดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาคุณขอฟรีเนี่ยคุณ ฮะไม่ใช้ อ๋อ เนี่ยไม่ใช้ต้องจ่าย ผมเคยจ่ายแล้วไง แล้วไม่ใช้ไง <laughs> ใช่ครับผม เดี๋ยวเขาจ่ายอันนี้เหรอ ยัง คุณจ่ายกระทะ เออ อันนี้ต้องจ่ายด้วย โอกระทะเคผมว่ายังจ่ายเลยใช้ ผมจ่ายกระทะเนี่ยผมเลยใช้แต่โอเคแล้วเดี๋ยวผมจ่ายนี่คุณนี้แล้วกันจ่ายได้ครับผมแล้วคุณเอาโปรโมชั่นไปเลยนะซื้อ2กล่อง 2,990ถูก แต่ผมมากคุณผู้ชมคิดดูฉีดโบท็อกมัน เออ15,000ล่าสุดโบท็อกเนี่ยไปเช็คมานี่ 9,000บาท ถูกต้องครับผมเจ็บโคตรขอบอกเลยว่าเจ็บมากนะ ฮะแต่ว่านะตอนนี้อันนี้ work ที่สุด
02 105 4120 Diamond ถูกต้อง V Fit Mask นี่ซื้อที่นี่ดีกว่า ถูกต้องบางทีไปที่วัดสันมันต้องเดินทาง ฮะนะหมอสักกล่องไหมฮะ หมอใช้อยู่ เดี๋ยวหมอใช้หมอเดินออกไปอยู่จากฉากแล้วหมอโทรด้วยนะ ได้ฮะครับขอบคุณหมอที่มาให้รายละเอียด ขอบคุณครับจริงคุณหมอเพราะ ยินดีครับว่าถ้าไม่ครับยินดี พูดเนี่ยจะไม่ get พี่ขอบคุณด้วยมิ้นขอบคุณนะมิ้นครับนะเดี๋ยวมิ้นเรามีนัดกันหน่อยดีกว่าอัปเดตกันทุกอาทิตย์หน่อยได้นะค่ะของดีต้องบอกต่อเรื่อยๆให้กับพี่น้องชาว ค่ะ ไทยนะ ครับผม ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย